ห้าสิบมึงดูดิ มึงดู bet ห้าสิบเจ็ดร้อยแปดสิบไหลต่อปะ แล้วก็ไหลต่อให้มึงดูด้วยโอ้โหสองพันสี่ แล้วก็ไปต่ออีก สี่ร้อยห้าบาท คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มาซ้ำแมวดีกว่าจัดงบมา หนึ่งพัน ครับที่มาซ้ำแมวเพราะว่าอัตราการแตกแม่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากูซื้อ free game ยัดแม่งเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าแม่งแต่ free game ใช่ไหมวันนี้ลองยัดดูถ้าเกิดมันได้กำไรก็จะซื้อยัดอย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดขาดทุนก็ต้องเล่นนอกต่อไปอัตราการแตกโคตรเยอะ เยอะมากๆครับทุกคน มาครับเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ หกหมุนห้าหมุนสุดท้าย อะไรวะเนี่ย หมุนแปด เคไป เป็น เอ อีก มีแววว่ะทุกคน ความชิบหายกำลังจะมาเยือน เจ็ดร้อยห้าสิบเพื่อน เฮ้ยทีสุดท้ายแล้ว โอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์กูว่าอยู่ข้างนอกชัวร์ เยี่ยมมาก เบ็ดยี่อัดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการแตกนะ หงอยเลยกู เอาดีๆดิ หรือมันต้องเข้าเองวะ เอ้าเสือกเข้าด้วย หรือมันต้องเข้าเองถึงจะจ่ายดียังไง ห้าตัวครับ เจ็ดร้อยห้าสิบได้มาร้อยกว่าบาท โคตรทุเรศเลย คูณสี่ คูณแปดครับ คูณสิบ ไปดีๆเออ ใส่ดีๆดิ ได้น้อยจังวะ เป็นยี่สิบเหลือห้าหมุนแปดร้อยหกสิบ เอาพันสองสวย มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสี่หมุนสุดท้าย คูณยี่สิบสองครับ คูณยี่สิบสี่ครับ คูณยี่สิบหกครับที่สุดท้ายแล้ว อีเวนสองพันหกสิบบาท มันมาแบบแค่ทีเดียวอะดอกเดียวตูมเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ อ่ะกูจัด bet ห้าสิบเลยเย็ดแม่ ห้าสิบมึงดูดิมึงดู bet ห้าสิบเจ็ดร้อยแปดสิบไหลต่อปะ แล้วก็ไหลต่อให้มึงดูด้วยโอ้โหสองพันสี่ แล้วก็ไปต่ออีก สี่ร้อยห้าบาท ลุ้นฟรีเกมด้วยไม่เข้ากูเลิก เอาเสือกเข้า ไม่เข้ากูเลิก แต่เสือกเข้าครับทุกคนขอบพระคุณครับ สวยงามมากก่อนเข้าสามห้าแปดห้าเอาเข้าไปขอแค่ สองพันก็ยิ้มแล้ว สองพันก็ยิ้มแล้วโอ้โหก็สวย พันเจ็ดยี่สิบเออเลยสองพันว่ะ แจมแมวแจมแมวนี่แมวมาดีจัดครับกำไรหกพันห้าแปดสิบห้าครับ อัตราการแตกมันเยอะมากเลยนะวันนี้ คูณสิบเหลือแปดหมุน สองร้อยสิบบาท อืม เฮ้ยแตก เรื่อยๆเลยเว้ย คูณเยอะแม่งยิ่งไม่แตกอะเด เฮ้ยยังให้เว้ย แปดสี่เก้าห้า ห้าหมุนสุดท้าย คูณยี่สิบหก ทีสุดท้ายครับ เก้าพันสี่เจ็ดสิบ โอเควันนี้พอละเลิกดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม